ชีวิตพูดคุยกันเรื่องเงินเงินผัวผัวนะพี่น้องขา เออมื้อนี้ค่อยกะหากับปรึกษากันเรื่องภาษีเนาะอืมถามว่าปีนี้บ่ได้ไปเมืองไทย ภาษีหลายปันใดอืมออมออมแอมแอมว่าซั่นเพิ่นว่าบ่หลายเท่าใดหรอก แต่เราก็เลยบอกว่าคนละครึ่งเด้ออย่าลืมเด้อว่าปีนี้บ่ได้ซื้อตั๋วว่าเดีย นะ แล้วเพิ่นเว้าขึ้นว่างไดรู้ป่ะ เฮ้อ เธอฮักโตสั่น หรือว่าถ้าฮักตังว่าซั่นว้ายฮักเธอนำว่าแต่ก็ฮักตังพร้อม แบ่งกันไว้ก่อน มาอยู่ในกระเป๋าเฮาแล้วอุ่นใจ เงินอยู่ในกระเป๋าบ่วิ่งไปไหนอันแต่ผัวนะช่วงนี้มีแต่ข้าวนอกใจ เออ สิไปก็ไปแต่โตกับเงินกระเป๋าเจ้าของว่าเดี๋ย <laughs> เออ นะบ่อดบ่ควรบ่ควรกระเป๋าเขาเด้ยายนะเออ แต่ขอให้ได้จักหน่อย เข้ามาอยู่ในกระเป๋าเฮาสะก่อนถึงสิอุ่นใจเด้ออันนี้ของแท้เว้าแท้ ผัวบอกอ๋อคิดอย่างนั้นเหรอ อืม ฉันรักเธอ ฉันไว้ใจเธอ แต่ฉันบ่เคยเชื่อใจเธอ อย่าป้าป้า เออ ik hou van jou ฮะ มามารักป้าป้า
Ja?
มา ik kan niet vertrouwen
Je van mij of van mijn centje?
<laughs> เขาเอ้ย
Alsjeblieft.
นี่ in centje แบบ met mij ik feel feel beter ฮะ
Oké.
ik feel good <laughs> เขาเธอคิดอย่างนั้นจริงๆก็ว่าอย่างสินะจริงๆ เพราะเธอเป็นคนนะ มีสิทธิ์ไหลไปทั่วได้เพราะโลกตอนนี้บอกเลย ว่าดูข่าวมีแต่ข่าวนอกใจนอกใจ ฝรั่งบอกว่าเสพข่าวไหลเธอนี่หาเลี้ยงใส่เจ้าของนี่นี่เป็นเรื่องหาเรื่องทะเลาะกันว่าท่าน <laughs> Love you ป้าป้า Love your money อุ๊ย <laughs> Thank you แอน <laughs> จริงจริงกำอยู่นะ <laughs> อุ้ยเนาะได้เท่าใดก็เอาขอให้เข้ามาใส่กระเป๋าเฮาไว้สะก่อนอุ่นใจพี่น้องค่ะสไตล์ยายจ๋าบ่ดับเงินในกระเป๋าไผถึงเวลาแล้วเงินในกระเป๋าเฮาหั่นน่ะ อืม support เฮาบ่ได้เด็ดขาดเรื่องตังนี้บอกเลยว่า อ่าเงินผัวนะคาถาประจำใจ เงินผัวนะ คือเงินเมียนะ แต่เงินเมียเป็นของเมียผู้เดียวเด้อเออ นะ จิตวลนิดจิตแจ่มใสได้เข้ามาอยู่ในมือเฮาเมื่อไหร่อุ่นใจ มือละห้าบาท อืมสิบมือก็เท่าใดปีหนึ่งก็เท่าใดแล้วแม่นบ่นี่ละห้าบาทนี่แหละสิไว้ support เฮาพี่น้องคะ <laughs> ผู้ใดอีคิดสังใดก็สร้างชีวิตค่อยนะ อืม เงินเงินเงิน เพราะค่อยเสียใจเงิน มากกว่าคนรอบข้าง มากกว่าลูกกว่าผัว อีหลี อืม แต่ก็บ่ได้เหนียวจนว่านะเหตุให้ครอบครัวเดือดร้อน เออ เอาไว้เพียงพอดี <laughs> ไว้เป็นทางหนีทีไรให้กับเจ้าของ อืม ถ้าถึงเวลาสิเพิงไผ่มันเพิงบ่ได้หรอกอย่าหวัง อันนี้คิดไว้สังซีตัดหนทางเฮาก็ต้องเก็บให้กับเจ้าของจ้า อืม คิดจังซี่อีหลี <laughs> ผู้ใดคิดนำแน่ แบบนี้แด่นะยายจ๋าเชื่อว่าปลอดภัยบ่ว่าเกิดอะไรขึ้น พอตังวันละห้าบาทนี่แหละพี่น้องค่ะ อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา ให้รีบเก็บเอาไว้ อืม สตาร์ทจากห้าเดี๋ยวเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ เป็นร้อย เป็นพัน มันก็อุ่นใจเฮาแล้วพี่น้อง